สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกอีกสักพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยอัดคลิปไว้ครั้งแล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้วครับเขาเรียกว่าพิมพ์เลียนแบบรุ่นไตรมาสนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่ง ซึ่งไม่มีพิมพ์แยกย่อยนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เดียวเลยครับ แต่เนื่องจากทุกวันนี้ เนื่องจากพิมพ์ไตรมาสเนี่ยมีบางกลุ่มนะเข้าใจว่าเป็นพระสร้างหลังจากปี 2528 หรือมาสร้าง 2529 ใช่ไหมครับ พระพิมพ์นี้เลยตกไป เพราะว่า ชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์เลียนแบบรุ่นไตรมาสนะครับ ทำให้พระพิมพ์นี้ถูกมองข้ามไป และปัจจุบันเนี่ย พระพิมพ์นี้ก็จะมีบางกลุ่มเหมือนกันนะครับ หรือกลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยครับเขาจัดเข้าชุดในชุดพิมพ์เศียรกลมเล็กนะครับ ซึ่งในชุดพิมพ์เศียรกลมเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าชุดพิมพ์เศียรกลมเนี่ยราคาจะเป็นพระชุดราคาที่ค่อนข้างจะเบากว่าพิมพ์นิยมเศียรโตมากๆครับ แล้วก็พออยู่ใน ชุดพิมพ์เศียรกลมเนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกเป็น 3 พิมพ์ด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คือ1เนี่ยพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่ใช่ไหมครับ2เนี่ยพิมพ์เศียรกลมกลาง และก็3พิมพ์เศียรกลมเล็ก ซึ่งพิมพ์เศียรกลมเล็กเนี่ยราคาจะเบาที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพิมพ์นี้ก็เลยราคาก็เลยเบาไปด้วย ให้มองข้ามพระพิมพ์นี้ไปนะครับ แต่ที่มาพระพิมพ์นี้ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่นชอบพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกมากๆนะครับ โดยเฉพาะพระพิมพ์นี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยครับพระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกอะไรนะเป็นพิมพ์เป็นที่มาของชื่อรุ่นเลยนะครับคือพระพิมพ์นี้ที่จริงเขาสร้างมาเพื่อแจกคณะกรรมการที่ร่วมสร้างด้วยนะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับ เพราะว่าพระเนี่ยสร้างมาค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระแล้วก็ขนาดเนี่ย ไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กเกินไป คือมีลักษณะ รูปแบบหลวงพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกที่ชัดเจนมากๆนะครับ พระพิมพ์นี้ ที่ผมบอกว่าเป็นที่มาของชื่อรุ่นนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือก่อนที่ผมจะมาศึกษาและสะสมพระพิมพ์เนี่ยผมก็ได้อ่านหนังสือ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะเป็นหนังสือมหาโพธิ์ไม่มหาโพธิ์ก็ปาฏิหาริย์อะไรเนี่ยครับ ผมเคยอ่านนะครับว่า มีบางท่านเนี่ยได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยไปทดลองยิงใช่ไหมครับ ซึ่งยิงนัดแรกเนี่ยปืนไม่ลั่นครับ พอยิงนัดที่2เนี่ยปืนแตกก็เลยเป็นที่มาของพระรุ่นนี้นะครับ เป็นที่มาของชื่อพระรุ่นนี้คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ และพิมพ์ที่เขาถ่ายมาโชว์ตอนนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือพิมพ์นี้เลยครับ เขาเรียกพิมพ์เลียนแบบรุ่นไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสเนี่ยก็เป็นพระที่ยืนยันได้เลยนะครับ ว่าสร้างปี 2528 แน่นอน ไม่ใช่ 2529 ครับ เพราะว่าพระเนี้ยคือเขาสร้างแจกกรรมการก็คือเลียนแบบรุ่นไตรมาสอีกทีนึงก็คือสร้าง 2528 นะครับ เพราะฉะนั้นพระพิมพ์เนี้ยทุกวันนี้ราคากลับเบามากๆ เนื่องจาก เหตุผลที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับหลวงพ่อเงินปืนแตกนะผมแนะนำพระพิมพ์นี้นะครับ เพราะว่า1เนี่ยราคาไม่สูงนะครับ2เนี่ยเป็นพระที่เป็นที่มาของชื่อรุ่นเลย ซึ่งเป็นพระที่น่าสะสมและน่าบูชาติดตัวจริงๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูพระกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นพระที่ผมเช่าได้มา คือพระทั้งหมดเนี้ยทั้ง6องค์ผมเช่าได้มาอาทิตย์แล้วทั้งหมดนะครับ ก็คือพระเลียนแบบรุ่นไตรมาสซึ่งราคาที่ผมเช่ามาก็ไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมา ให้เพื่อนแบ่งปันเบาๆเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ประมาณหลักร้อยปลายๆนิดๆนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาท้ายคลิปอีกทีนะครับ ก็เรามาดูพระกันก่อน เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องขึ้นกล้องก่อนนะครับ มาดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนเห็นไหมครับ ลักษณะหุ่นเทียนของพระพิมพ์เนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตดีนะครับ เป็นพระที่สร้างออกมาได้หุ่นเทียนได้สวยมากๆครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระรูปหล่อรุ่นนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยครับเห็นไหมลักษณะเส้นสายเนี่ย พูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแต่งขอบข้างหรือด้านหลังเนี่ยถือว่า สร้างมาได้ค่อนข้างจะละเอียดและลงตัวจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนๆดูแล้วว่าเป็นพระแท้แน่นอนทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจากลูกตาโปนเห็นไหมครับลูกตาโปน จมูกรูปโด่งปากยิ้มแล้วก็คางแหลมคางนี่มีความคมมาก เห็นไหมคางมีความคมมาก แล้วก็มาจากการแต่งด้วยไม้เสนียดเห็นไหมครับ เห็นไหมลักษณะการแต่งไม้เป็นขีดเลยเขาแต่งที่หุ่นเทียนนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้เนี่ยครับ4เส้นนะครับ แล้วก็ริ้วจีวรด้านนี้6เส้นนะครับ ชัดเจนเลย แล้วก็ลักษณะการแต่งไม้ตะเนียดที่ฐานนะครับ เห็นไหม คมๆเลยไหมดูง่ายมากๆลักษณะมือเป็นมือรองนะครับ มือเป็นมือรองเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราพลิกมือด้านข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรอยประกบหุ่นเทียน แล้วก็ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเจ็บเพื่อนๆพระองค์นี้ถือว่าถอดได้คมชัดจริงๆนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ก็จะเห็นขี้ตะกันเนี่ยติดเต็มหลัง และก็มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึกทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายไหมครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เขาจะแต่งแบบคมๆเลยไหมครับ ถือว่าสร้างออกมาได้ลงตัวมากสำหรับพระ รูปหล่อหลวงเงินปืนแตกพิมพ์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เขาแต่งได้ละเอียดมากๆเลยไหมเขาแต่งเห็นไหมคมๆเลยไหมครับ ลักษณะการแต่งของไม้เสนียดเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับการแต่งไม้เสนียดคมๆเลยไหมครับ คมมากๆนะครับ เห็นไหมเขาแต่งไม้เสนียดเห็นไหมเขาแต่งได้คมมากๆเลย เพราะว่าพระพิมพ์นี้ที่จริงเขาสร้างมาเพื่อแจกกรรมการที่ร่วมสร้างนะครับ โอเคนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับเขาจะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาจะเห็นรอยประกบหุ่นเทียน โทษนะครับก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียน แล้วก็การแต่งไม้เสนียดไหม เขาแต่งรอบเลยไหมครับ คมมากๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยมากเห็นไหมการแต่งไม้เสนียด แล้วก็รูปลักษณ์พระก็สวยงามจริงครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับ มาดูที่ฐานกัน ที่ฐานพระองค์นี้ถือว่าเป็นเบสิกมากๆของการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ถ้าเรามาดูที่รอยตาใบนะครับ เห็นไหม รอยตาใบนี้ดูง่ายมากๆเห็นไหมครับ แล้วก็เนี่ยครับ รอยตัดช่อเห็นไหมครับ นี่คือรอยตัดช่อเห็นไหมครับ แล้วพระองค์นี้มีรอยตำหนิจากหุ่นเทียนด้วยเห็นไหมครับ ก็จะเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มเห็นไหมครับ นี่ครับคราบขี้เถ้าเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถือว่าถอดพิมพ์มาได้สวยมาก และก็ โลหะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็มีความเก่าจัดจริงๆนะครับ เนื่องจากพระผ่านการใช้งานมานะครับ โอเคครับมาดูองค์แรกนะครับองค์แรกถือว่าผ่านไปนะครับ มาดูองค์ที่2ครับ องค์ที่2ลักษณะหุ่นเทียนก็เหมือนกันนะเนื้อโลหะมีความจัดเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเริ่มแรกก็เพื่อนก็ไม่ต้องขึ้นกล้องก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ แล้วก็ลักษณะการตัดเห็นไหมตัดช่อแทบไม่พลิกหาแสงเลย เพื่อนๆก็เห็นรอยตัดช่อเบลอเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็จะเห็นคราบที่ว่าติดอยู่เต็ม ถือว่าดูง่ายมากๆนะครับ ฐานแบบนี้ เป็นไพ่พิมพ์หนึ่งนะครับ เห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดเพื่อนๆดูครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ คมมากๆเห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ ถือว่าคมจริงๆนะครับ โอเคริ้วเจวรด้านหลังเห็นไหม ท่านเพื่อนดูนี้ถอดได้คมชัดจริง ๆ เลยนะครับ คมชัดมากๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับเขาจะแต่งแบบตั้งใจมากเลยพระพิมพ์นี้เพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อแจกคณะกรรมการที่ร่วมสร้างเห็นไหมครับ เนี่ยครับคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มเลยเห็นไหมครับ ถือว่าได้มาสภาพเดิมๆแต่พระแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระผ่านการใช้มาก็จะมี รอยที่สัมผัสบ้างนะครับ ก็จะมี คราบขี้ตะกันหรือคราบขี้เบ้าหลุดออกไป ก็จะเห็นสีเนื้อโลหะที่สว่างขึ้นเห็นไหมครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ มาดูอีกองค์นะครับ อีกองค์ก็เป็นพระที่ผ่านการใช้ แต่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นพระที่ ดูง่ายมากๆนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์ เลียนแบบ รุ่นไตรมาสนะครับ สร้างปี 2528 แน่นอนครับ แล้วก็เป็นพระเป็นที่มาของชื่อรุ่นด้วยนะครับ พระพิมพ์นี้ ถือว่าดูง่ายจริงๆครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นสายนี้ติดชัดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพระสร้างมาค่อนข้างจะละเอียดจริงๆ เห็นรอยแต่งไม้เสนียดไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียด เห็นไหมที่คางเห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับคมจริงๆครับเดริวเจวเนี่ยถือว่าสร้างมาได้ละเอียดจริงๆเห็นไหมครับ ครับ เส้นสายติดคมชัดมากๆเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ แล้วก็คราบขี้ตะกันติดเต็มองค์ มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึกเห็นไหมครับ ครับดูง่ายมากๆเลยครับ เห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียน เห็นชัดเจนเลย มาดูรอยแต่งไม้เสนียดที่ขอบหูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเขาแต่งแบบคมๆเลยไหมครับเนี่ยครับ นี่คือรอยแต่งไม้เสนียด ดูที่ฐานกันเห็นไหม ที่ฐานเป้านี้ถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกหาแสงเพื่อนๆก็จะเห็นรอยตัดช่อด้วยนะครับนี่ครับรอยตัดช่อ โอเคนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยอีกองค์หนึ่งนะครับ ถือว่าพิจารณาง่ายจริงนะครับ มาดูอีกองค์ที่4ครับ องค์ที่4ถือว่าได้มาสภาพสวยเดิมที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นพระที่อยู่ในสภาพสวยไหม เส้นสายไหมติดคมลึกคมชัดมากๆเลยสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ ครับ เห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดไหมครับคมมากๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนเห็นไหมครับแล้วก็มีแต่งรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ ถือว่าดูง่ายมากๆนะครับ มาดูที่ฐานกัน ที่ฐานพระองค์นี้เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยเพื่อนๆก็เห็นรอยตัดช่อเห็นไหมครับ ครับนี่คือรอยตัดช่อนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากๆนะครับพระพิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์รุ่นเลียนแบบรุ่นไตรมาสนะครับสร้างปี 2528 แน่นอนครับ โอเคมาดูอีกองค์นะครับ อีกองค์ก็เป็นพระที่ได้มาสภาพสวยเดิมๆเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆดูเส้นสายไหมครับ ดูง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหม สวย เส้นสายติดชัดทุกเส้นเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดไหมครับ คมๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียด แล้วก็รอยประกบหุ่นเทียนเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเส้นสายเนี่ย ริ้วจีวรด้านนี้4เส้นด้านนี้6เส้นนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึก เป็นพระที่เขาตั้งใจสร้างเพราะว่าเนี่ยพอเราก็ถอดหุ่นเทียนเนี่ยเขาจะแต่งตามองค์พระเนี่ยเพราะฉะนั้นเนื้อเกินเนี่ย อาจจะมีไม่มากครับหรือว่าแต่ยังไงก็มีนะครับถ้าเราใช้กล้องส่องเราก็จะเห็นเม็ดเกินเล็กๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับสวยมากๆนะครับมาดูที่ฐานพระองค์นี้กัน ที่ฐานพระองค์นี้ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆครับแต่ยังไงเราก็เห็นรอยตัดช่อด้วยนะครับนี่ครับคือรอยตัดช่อ โอเคนะครับมาดูองค์สุดท้ายกัน องค์สุดท้ายนี้ก็เป็นพระสภาพสวยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับพระที่สวยมากๆเลย เห็นไหมครับเส้นสายติดชัดทุกเส้นเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับถือว่าดูง่ายจริงๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรด้านนี้4เส้นด้านนี้6เส้นนะครับแล้วก็ มีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึกเห็นไหมครับ ทำให้พระพิจารณาง่ายมากครับ เนี่ยครับรอย ริ้วจีวรนะครับเห็นไหมครับคมมากๆเลย แล้วก็รอยนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนแล้วก็รอยแต่งไม้เสน่ห์ของเขาเนี่ย เขาจะแต่งได้ละเอียดจริงๆนะครับแต่งที่หุ่นเทียนนะครับ เขาจะแต่งที่หุ่นเทียนเพราะว่าพระพิมพ์นี้เขาสร้างมาเพื่อแจกคณะกรรมการที่ร่วมสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ย การแต่งเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดจริงๆนะครับ เห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสน่ห์ นะครับเนื้อดูเนื้อหาครับเนื้อหายนะครับ ผิวไม่ราบเรียบเสมอกันมีวันณะอ่อนแก่ไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ พระพิมพ์นี้ผมแนะนำเพื่อนๆที่เข้ามาสะสมพระรุ่นนี้ใหม่ๆนะครับแนะนำให้เช่าพระพิมพ์นี้เก็บไว้นะครับเพราะว่า พระพิมพ์นี้หนึ่งเนี่ยราคาไม่สูงสองเนี่ยมีลักษณะการแต่งของไม้เสนียดเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดและก็พิจารณาง่ายนะครับ และพระทั้ง6องค์เนี่ยเป็นพระที่สวยแล้วก็สภาพสวยเดิมๆพูดง่ายแล้วก็พิจารณาง่ายจริงนะครับในราคาที่ไม่สูงนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปดีๆอย่างนี้ขอให้เพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ